นี่ไง แท้ นี่แท้เลย เก่าคือแท้ เพราะอะไรถ้าทำเนื้อแบบนี้ได้จะมาทำพิมพ์แปลกๆทำไมอ่ะ นู่นเลย ไอพิมพ์ถูกก็เห็นทำก็ได้เยอะแยะเนี่ย เนี่ยไอแบบเนี้ยพิมพ์ถูกเป๊ะเลยเนี่ยทำก็ได้เยอะแยะเอาเนื้อนี้มาใส่พิมพ์นี้ขายได้ไหมได้ เออแล้วจะเอาเนื้อนี้ไปทำพิมพ์แปลกๆหาอะไรอ่ะ นะเอาเนื้อนี้มาทำใส่พิมพ์นี้เลยขายได้ เป็นพระแท้ที่เขาแกะพิมพ์ขึ้นมาเอง เขาไม่ได้ลอกเลียนที่จะทำให้เป็นพระเก๊ สำหรับผมคือเก่าคือแท้อันนี้แท้ยุคใหม่ นี่แท้ เนื้ออะไรจากคุณสุพจน์แปดกว่าถั่วต้ม เห็นไหม เนี่ยแบบเร็วๆเลยผมกำลังจะหาเก๊ดีเนี่ยขอเก๊ดีทีเถอะนะ นะนี่ก็แท้ นะเห็นปะ ปีอะไรเก้ากว่าเรารู้แล้วไม่ต้องบอกแล้วนี่เก้ากว่าพวกเราเก่งกันอยู่แล้ว ปู่หินปู่นาค อืมเก่าไหม เก่าให้เป็นก่อน อืม เนี่ยพิมพ์ถูกเลย เกตเอียงซ้ายทะลุฝั่งนี้เห็นไหมลำแขนตั้งฉากมีเส้นเล็กๆผ่านมือเนี่ยฝั่งนี้ชิดฝั่งนี้แขนเป็นขาโต๊ะกับพิมพ์ถูกนี่ แล้วเก่าไหมล่ะ มันก็เป็นปูนไงพี่พระพุทธสมัยก่อนใครเอาผงมาปั้นเป็นพระพุทธกันบ้างล่ะครับ เรากำลังพูดถึงผง ที่เป็นก้อนที่อยู่ในพระสมเด็จ ปูนมาตำใส่มันก็เป็นปูนมันไม่ใช่ผง พระพุทธรูปบูชาสมัยก่อน องค์ไหนที่เอาผงมาปั้นเป็นองค์พระกันบ้างล่ะครับ ผมยังไม่เจอเก๊ดีเนี่ยผมอยากเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหพิมพ์ถูกส่องกันตาแตกเลย มันก็ไม่ได้เก่ามันก็ไม่ได้ถึงเนี่ย มันก็ไม่ได้ถึงเนี่ย แล้วก็ไปไม่ถึงเนี่ย นะครับพระพุทธบาทปิลันสร้างได้ นะครับพิมพ์สมเด็จโตก็สร้างได้แต่มันก็คือแท้ไงครับ เก่าอ่ะคือแท้ อ่าแต่จะแท้เป็นของใครมันก็คือแท้ อืมเห็นไหม มีเม็ดก้อน อืมห่างกันเยอะเลยแท้ไหม ไม่แท้ เพราะเนื้อการแตกแบบนี้มันคือแตกแบบไหนมันคือแตกแบบนี้ คนทำเก๊นะมันทำสูตรเนื้อนี่มามันก็ทำอยู่สูตรเดียวอ่ะคุณอยากให้มีเม็ดมันก็เอาเม็ดใส่ไป คุณอยากให้มีอิฐแดงมันก็เอาลูกรังมาบดใส่ไป คุณอยากให้มีสีเขียวมันก็ไปหาอะไรเขียวๆตามใส่ไปแต่พื้นฐานรากฐานของเนื้อมันก็คือแบบนี้ ซึ่งพระแท้เนี่ยรากฐานของพระแท้สายสมเด็จโตก็คือแบบนี้ เห็นไหมซึ่งก็มาเป็นแบบนี้ เหมือนฟันคนน่ะเนื้อฟันคนที่มีเหลืองกับขาวปนกัน พ่อแม่พี่น้องเอาแค่เก่าก่อน บอกแล้วว่าอย่าไปเถียงในสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้ ไอ้คำว่าอาจจะอาจจะอาจจะพักไว้ก่อนนะครับ เอออาจจะเนี่ย อันไหนที่มันไม่เห็นด้วยตาตัวเองอ่ะพักไว้ก่อนเถอะกราบ ขออภัยและขอร้องไอ้ที่ตาตัวเองเห็นไม่ได้พักไว้ก่อนนะครับ เอาไอ้ที่ตาตัวเองเนี่ยเห็นได้ก่อน เออ สิ่งที่ผมกำลังนั่งพูดอยู่เนี่ยเอาไอ้ที่ตาตัวเองเนี่ยเห็นให้ได้ก่อนนะ อืม เนี่ยผมเห็นสมเด็จที่เก๊ดีสุดก็คือเนื้อเนี่ย แล้วมันก็ไม่ได้ดีตรงไหนเลย นะทำไมชอบคุยกันกับไอ้สิ่งที่มัน มันเหมือนคุยกันเรื่องพญานาคอะครับ หรือคุยกันเรื่องผีกระสืออะครับ แล้วก็แปลกนะ คนเราก็มักจะให้ความสำคัญกับไอ้สิ่งที่คุณเห็นด้วยตาตัวเองไม่ได้อะ อ่า แต่ไอ้เรื่องของความเก่าไอ้เรื่องของเนื้อพระเก่ามันเป็นยังไงที่คุณเห็นด้วยตาตัวเองได้เนี่ยกลับพยายามจะค้านมัน เพื่อ เนี่ย เนี่ย ไอสิ่งที่คุณสามารถเห็นได้เนี่ย มีพระเก๊ที่มันเก่าถึง นะเจ้าคุณสุพจน์ ไหม พอเก่าถึงเจ้าคุณสุพจน์มันก็คือปู่นาคถ้าเป็นพระแท้ มันก็คือปู่นาคพระแท้ พอเก่าถึงมันก็ไม่ได้มีพระเก๊เพราะอะไร ปีแปดห้ามันยังไม่ได้เล่นพระครับมันจะทำเก๊มาขายใครอะครับ พอคุยเรื่องเก๊เก่าเก่ามาตั้งแต่ไหนเก่ามาตั้งแต่สมัยพระเจ้าตาก เอาดิเก่าว่าคนทำเก๊ทำมาจากดาวนาเมก อืมเขาบอกนะฮะ นะครับเบจิต้าลงมาตามผงให้ นะครับปิโกโลไปเอาผงจากดาวนาแม็กมาใส่ให้ มันไร้สาระอ่ะผมบอกพอบอกเก๊เก่าเก่าขนาดไหนโอ้โหเก่าขนาดมียายชีแฟงยายชีขำทำขึ้นมา เหมือนพระสมเด็จวัดปากน้ำอ่ะมีแม่ชีทำเก๊ออกมาขายหน้าตู้ พระองค์ไหนที่แม่ชีกดคือเก๊หมดใช่ป่ะ ไม่มีปากน้ำแท้เลยเพราะแม่ชีกดหมดทุกองค์ครับ เนื้อลังเม้งจำไว้นะมันใส่ว่านชนิดหนึ่งเนื้อจะเหมือนสีเขียวไข่กา โธ่ลังเม้งมันคือลังส้มยี่ห้อเม้งที่เอามาเก็บพระที่เหลือของวัดปราสาทบุญญาวาส มีทั้งเนื้อขาวเนื้อชมพูเนื้อดำผสมกันอยู่ในลังส้มนั่นแหละ ตะกั่วถ้ำชาเป็นถ้ำที่สมเด็จโตธุดงค์ไปเจอภายหลังถ้ำนี้ทหารญี่ปุ่นมายิงกระสุนเข้าไปกระสุนตกอยู่หน้าถ้ำไม่เข้า ตะกั่วในถ้ำนี้สมเด็จโตเลยเอามาสร้างพระโถ่ไอ้ถ้ำชามันคือกระป๋องชา ตะกั่วนมคือตะกั่วที่อ่อนเป็นตะกั่วที่เป็นสีขาวคล้ายนม บ้าบอคอระคังตะกั่วสมัยก่อนเนี่ยเขาเทเป็นเต้าเต้าเต้าเหมือนน้ำปาลปึกประกบคู่แล้วขายเหมือนลักษณะเหมือนนมผู้หญิงเขาเลยเรียกตะกั่วนม เราจะดูพระเป็นได้ยังไง เมื่อเรายังติดกับนิทานเหล่านั้น เราจะมีไหมไอ้กรมอุตุนิยมวิทยา เราจะรู้ไหมว่าวันไหนฝนตก ถ้าเรายังมัวแห่นางแมว ถ้าเรายังมัวเชื่อเรื่องเมขลากลามาศูนย์ แค่นี้ เราฟังนิทานที่เราหาคำตอบไปได้มายี่สิบ สามสิบ สี่สิบปี แต่ไอสิ่งที่มันทำให้คุณเข้าใจได้ง่ายๆคุณกลับพยายามจะต่อต้าน มันก็เหมือนมีคนเขาบอกว่ามานะครับ เนี่ย นะ เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูว่าฟ้าฝนมาตอนไหนเดือนนี้ต้องตกพายุมาแบบนี้ เหมือนขงเบ้งดูดาวอะ ถ้าขงเบ้ง เขามัวบูชาเทพเจ้า ขงเบ้งก็คงรบไม่ชนะ แต่คนที่บอกว่าเมขลากรามสูรไม่มีจริง ชาวบ้านก็ด่าทอขับไล่ออกจากหมู่บ้าน เหมือนทฤษฎีโลกกลมกับโลกแบน คนบอกโลกกลมถูกจับแขวนคอตายหมด ถ้ายังเชื่อว่าโลกแบนอยู่ก็คงไม่มีการเดินเรือข้ามทวีปครับ ก็คงไม่สามารถคำนวณวงโคจรของโลกจนมีดานอวกาศพุ่งขึ้นไปถึงดวงจันทร์ ถ้าคุณยังจับต้องกับสิ่งที่มันพิสูจน์ ความจริงไม่ได้เนี่ย วงการพระเครื่องมันก็จะเป็นวงการพ่อมดหมอผีเหมือนที่ผ่านมา แท้เป็นแบบไหน เนี่ยแท้เป็นแบบนี้แหละครับมาตรฐานเป็นแบบนี้ต้องแพงหน่อยนะ ถูกๆคือเก๊ถ้าแท้ต้องแพง เนี่ยความเก่าเนี่ยผมที่ผมทำคอนเทนต์วันนี้ ผมอยากจะรู้ว่าสมเด็จเก๊ดีมันมีจริงไหม ที่ผมเปิดมาเนี่ยผมยังไม่เจอสมเด็จเก่าแล้วเก๊เลย ใช่ไหมไอ้สิ่งที่มันจับต้องได้คือความเก่าผมเปิดมาตั้งนานเนี่ยผมคุณอาจจะไม่ได้เห็นสมเด็จทีเดียวเป็นพันองค์ไง เนี่ยผมหาสมเด็จเป็นพันองค์มาให้คุณดูเนี่ย ว่าเฮ้ยไอ้เก๊ดีเนี่ยมันมีจริงไหม เนี่ยเห็นอย่างเงี้ยพิมพ์ไม่ถูกเนื้อเก่าก็คือแท้ ความเก่ามันคือสิ่งที่มัน มันไม่ได้เก๊ ถ้าคุณเอาพิมพ์เป็นหลักคุณนั่งส่องพิมพ์ตรงนั้นก็ถูกตำหนิตรงนั้นก็มีทำไมเขายังบอกว่าเก๊วะ งงไหมล่ะ เนี่ยเก่าไหม ไม่เก่า แล้วมันจะแท้ยังไงอะ เนี่ยเรากำลังตามหาพระที่ถึงสมเด็จโตใช่ไหมล่ะ อย่างเงี้ย เก่าไหมไม่เก่าจะถึงสมเด็จโตไหมไม่ถึง อย่างเงี้ยเก่าไหม ไม่เก่า อืมสไตล์เดียวกันนะ เนี่ยแล้วมันถึงแบบนี้ไหม ต้องเชื่อสิครับบันทึกหลวงปู่คำ ถ้าคุณไม่เชื่อบันทึกเราจะไปนั่งอ่านศิลาจารึกทำไมครับถ้าเราไม่เจอศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงเราจะรู้ประวัติศาสตร์ไทยเหรอครับ เราไม่เจอศิลาจารึกวัดศรีชุมเราจะรู้เหรอครับ นะ พระองค์พระปฐมใครเป็นคนสร้าง ถูกไหมฮะ เอาง่ายๆอ่ะ เออคนตายไปแล้วน่ะถ้าเราไม่ได้เราจะไม่เชื่อถือไดอารี่ของเขาเหรอครับ เราจะเชื่อถือคำบอกเล่าว่าเขาคนนั้นเป็นคนนี้คนนี้เป็นคนนั้น ก็อย่าไปทำมาเลยพินัยกรรม นะครับเออคนรับมรดกต้องเป็นคนนี้เอออย่าไปทำมาเลยพินัยกรรม นะครับใช้คำบอกเล่าเอา เนี่ยผมเปิดมาจากครึ่งคืนแล้วผมยังไม่เจอเก๊ดีเลย ไหนอะเก๊ดีอะเก่าก็คือแท้เนี่ยไม่เก่า เห็นไหมฮะสิ่งที่ผมจะพยายามพิสูจน์ให้คุณเห็นเนี่ยคือ ยังไม่มีพระเก๊ที่เก่าถึงพระเจ้าคุณสุพจน์ ยังไม่มีพระเก๊ที่เก่าถึงสมเด็จหลวงปู่นาคเลย คำตอบสำหรับผมคือ สมเด็จวัดระฆัง เก๊ดีไม่มี มีแต่สมเด็จ หลวงปู่หินหลวงปู่นาค หลวงปู่อ้น ซึ่งไปเข้าใจว่าสมเด็จเหล่านั้น เป็นสมเด็จวัดระฆังเก๊ ส่วนผสมของพระสมเด็จโตมีปูนเพชรมีนู่นมีนี่มีนั่น ถ้าส่วนผสมมาเสถียรจริง ทำไมเนื้อวัดระฆังไม่เหมือนบางขุนพรหมทำไมเนื้อบางขุนพรหมไม่เหมือนวัดเกต ตอบผมหน่อยดิ มันคือสิ่งที่ยืนยันว่า สมเด็จโต ท่านใช้ตัวผสมตัวประสาน เปลี่ยนแปลงไปเพื่อปรับปรุงให้พระเครื่องท่านมีคุณภาพดีขึ้น เปรียบเสมือนพระสมเด็จวัดปากน้ำรุ่นแรกที่มันยุ่ย และทำรุ่นสามให้มันแข็งแรงกว่าเดิม ถูกไหม ที่อำนาจพูดถูก เนี่ยผมเปิดมาครึ่งคืนเนี่ยผมยังไม่เจอสมเด็จเก๊ดีเลย ไหนอะเก๊ดีอะ นี่สมเด็จแท้ย้อนยุควัดเฉลิมพระเกียรติ นะเก๊ดีอะเนี่ยห่างเป็นโยชน์เลย เนี่ยความเก่าห่างเป็นโยชน์เลย เนี่ยผมเอาง่ายๆนะ ผมจ่ายตังค์ซื้อพระสมเด็จเนี่ย หรือใครก็แล้วแต่ที่จ่ายตังการซื้อพระสมเด็จองค์เป็นหลายๆแสนเนี่ยหรือเป็นล้านเนี่ย แค่ส่องครับ แค่ส่องจริงๆ ที่เขาจ่ายเงินกันอะแค่ส่อง แต่เขาส่องไปดูอะไรครับ ดูความเก่าครับ ดูว่าเนี่ยใช่เนื้อสมเด็จโตไหม มันไม่ได้ยากครับ นะ อันนี้กาแฟแท้ไหม ถ้าคุณส่องไปเจอนมเย็นสีชมพูจะใช่กาแฟไหมครับ ก๋วยเตี๋ยวสูตรร้านเจ๊ออน ถูกไหม ต้องใส่พริกกะเหรี่ยงกระเทียมเจียว อืม คุณไปเจอพริกสดใช่ไหม คือก็แค่รู้ว่า เนื้อสมเด็จโตเป็นยังไง ถ้าดูไม่ได้ ก็ไปดูจากพระลูกศิษย์ที่สืบสายสมเด็จโตเหมือนกับเนื้อ ยาหลวงปู่บุญเนี่ย นะก็ต้องใช้เนื้อยาปู่เพิ่มเป็นที่ตั้ง เก่ากว่าเนื้อยาปู่เพิ่มก็คือเนื้อยาปู่บุญ มีไหมที่เก่ากว่าปู่เพิ่มแล้วเป็นเนื้อยาเก๊อะ อืม เห็นไหมมีไหมที่เก่ากว่าเนื้อยาปู่เพิ่มแล้วมันเป็นพระเก๊อะ ผมว่าเรื่องพระเครื่องมันไม่ได้ซับซ้อนนะ ที่มันซับซ้อนน่ะ เราหลอกตัวเองครับ เราพยายามจะปฏิเสธ การคิดวิเคราะห์ที่มันถูกต้อง ผมจึงบอกไงวันนี้การที่ผมนำสมเด็จ เจ้าคุณสุพจน์เนี่ยมาเป็นที่ตั้งอ่ะ มันเหมือนเครื่องตรวจเพชรอ่ะ ถ้าเพชรแท้จี้แล้วสีเขียวต้องขึ้นห้าจุดแล้วดังติดติดติดขึ้นไม่ถึงห้าจุด คือเพชรเก๊ เหมือนกันครับ ถ้าพระสมเด็จโตต้องผ่านความเก่าเจ้าคุณสุพจน์ ถ้าเก่าไม่ถึงเจ้าคุณสุพจน์ ก็ไม่มีทางที่จะเป็นพระสมเด็จโตแท้ หลักการนี้ลองเอาไปใช้ดูวันนี้ผมเปิดมาครึ่งคืนผมยังไม่เจอสมเด็จเก๊ดีเลย ผมเจอแต่แบบเนี้ย เนี่ยผมเจอแต่แบบเนี้ย เนื้อยังเป็นน้ำมันแอ่งแง่งเท่าสมเด็จพ่อแพรอยู่เลย เห็นไหมเนี่ยเนื้อยังเข้ากับสมเด็จพ่อแพรอยู่เลย ภาษาผมอาจจะแปลกๆหน่อยเนี่ย เนื้อยังแอ่งแง่งอยู่เลยเนี่ย เนี่ยน้ำมันเยิ้มเลย อืมลองดูครับ ไม่เป็นไรคอมเมนต์ไหนที่ผมยังไม่ดูเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปดูให้เห็นไหม มันคือสิ่งที่บอกว่าผมดูมาครึ่งคืนผมยังไม่เจอสมเด็จเก๊ดีเลย เก่าแท้ทั้งหมด เป็นอะไรปู่หิน เป็นอะไรปู่นาคเจ้าคุณสุพจน์ยังไม่ค่อยเจอเลย เห็นไหมครับ อะไรคือเพชร เพชรก็คือเก่า คาร์บอนมันยึดเกาะกันด้วยพันธะโคเวเลนต์ แกลงเก่า คุณเอาพลอยมาทำไมเขาไม่บอกว่าเป็นเพชรอ่ะ ก็เนื้อในมันไม่ได้เพชรไง เออ มันก็เหมือนกันสมเด็จเก่าก็เนื้อมันไม่ใช่สูตรสมเด็จโตมันก็เป็นสังฆราชสุขเป็นอรหังไง แต่ถ้ามันไม่เก่าอ่ะมันก็คือปกติมันจะเป็นอัญมณีบ่ละคุณ เมื่อมันไม่ใช่อัญมณีอัญมณีเพชรพลอยเนี่ยมันต้องผ่านความเก่ามาเป็นล้านล้านปี เออก็แค่นั้น นะ หินเนี่ยเห็นป่ะ มันแตกง่ายมันไม่ได้ยึดต่อกันด้วยพันธะโคเวเลนต์ถูกไหมคาร์บอนมันไม่ได้เกาะกันเหนียวขนาดนั้นมันก็ไม่ได้ขายได้ราคาเดียวกับเพชรไง ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายไม่ได้ซับซ้อน ก็ทุกวันนี้คุณฟังแต่ ถูกไหมสิ่งที่มันทำให้คุณจับต้องไม่ได้ นะครับก็วันนี้ผมก็ได้นำเสนอ นะครับ วิธีการ นะศึกษาพระสมเด็จในแบบฉบับของผม ถูกป่ะ อ่าก็ลองเอาไปใช้ดูใช้ไม่ได้ก็แค่ไปไล่ฟังขำๆถ้าใช้ได้เออก็บอยบอกต่อมันก็แค่นั้น อ่ะใครมีอะไรนำเสนอพิมพ์มาใครชื่นชอบอะไรไม่ชื่นชอบอะไรสงสัยอะไรพิมพ์มานะครับ เผอิญว่า นะ ผมเรียนวิทย์ไง ผมก็เลยต้องเชื่อในสิ่งที่มันพิสูจน์ได้ พลอยแท้พระก็แท้ครับใครจะเอาพลอยแท้ มาใส่ในพระเก๊ครับพี่วีรพงษ์นะ คือคุณถามผมอะ ผมก็ตอบแบบ แบบที่ผม เข้าใจพลอยแท้พระแท้ไหมล่ะ เออคนทำพระเก๊จะเอาพลอยมาใส่พระเอาไปใส่แหวนไม่ดีหรือ คำว่าแท้หรือเก๊มันไม่ได้เกี่ยวกับราคานะครับ อืม คำว่าแท้หรือเก๊มันไม่ได้เกี่ยวกับราคา ผมบอกให้เลย ถ้าดูที่พระพระจะบอกเรา มันไม่มีครับเก๊เก่ามันไม่มีจริงๆเก่าคือแท้หมดครับ พี่ธีรวิทย์อะไรที่มันมันหาคำตอบที่ชัดเจนไม่ได้อย่าไปสนใจมันเอาสิ่งที่เราหาคำตอบที่ชัดเจนได้ อ่ะยุคต้นยุคกลางยุคปลายก็แน่นอนครับคนหกสิบคนห้าสิบคนสี่สิบต่างกันยังไง อืม แต่สิ่งที่สังเกตง่ายๆ คำว่าการสร้างพระแต่ละยุค ถ้าแบบเดิมดีอยู่แล้วเขาจะเปลี่ยนใหม่ไหมครับ ฉะนั้น นะไอ้ยุคปลายมันต้องทันสมัยสวยงามและดีกว่ายุคแรกครับ นะ ถามว่าต้นกลางปลายแน่นอนครับ ของที่ยุคปลายต้องทำให้ทันสมัยและดีกว่าครั้งแรก เหมือนปากน้ำรุ่นหนึ่งไงมันลุ่ยไง เราถึงต้องไปทำรุ่นสามให้มันแน่นแข็งแรงดีกว่าเดิม ผมไม่รู้ว่าวัดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จโตสร้างไว้จริงหรือเปล่าแต่ผมรู้แค่ว่าเป็นพระแท้ และเก่า และมีประสบการณ์ โอเค ใช่ถ้าถามผมนะพี่หนึ่งไอศูนย์ ผมก็เชื่อว่าเป็นสมเด็จอินโดจีนครับ จึงเอาพระสมเด็จโตมามาทำพระแล้วเสกที่วัดสุทัศน์ เพียงแต่ว่าแรงงานในการทำแม่พิมพ์การสร้างพระเป็นเจ้าคุณสุพจน์เท่านั้นเอง พี่เฮโรดเชื่อไหม ผมไม่เคยสนใจเลยหลวงวิจารณ์มีจริงไม่จริงคนที่ทำพระสมเด็จโตมีกี่คนผมไม่จำให้ให้เปลืองพื้นที่สมองด้วย ผมแค่รู้ว่าเก่าคือแท้ จะเป็นหลวงวิจารณ์จะเป็นหลวงบรรจบจะเป็นหลวงเจษฎาจะเป็นใครก็แล้วแต่ช่างทำพระสมเด็จโตผมให้มี ยี่สิบคนเลย แต่พระที่ออกมาเนี่ยมันต้องเก่าเหมือนกัน ประวัติเนี่ย มันมีไว้ย้อมแมวพระเก๊เข้าวงการ ไม่ว่าจะเป็นวัดกัลยาวัดสตือหลวงวิจารณ์มันเก่าเท่ากันหมดแล้วครับ เพียงแต่เอาพระเก๊เข้าวงการเนี่ยมันเข้าไม่ได้ไงมันก็เลยเอาไปย้อมแมวเข้าประวัติ ซึ่งถ้าเรายึดติด นะครับในหลักเกณฑ์หลักการที่ต้องคือยังไงถ้ามันทันสมเด็จโตมันต้องเก่าเนี่ย ไม่เก่าเนี่ยจะให้บอกเป็นหลวงวิจารณ์จะบอกเป็นวัดกัลยาจะบอกว่าสตือคือไม่เก่าเนี่ยมันคือเก๊ตัดออกไปจบ อ่าแต่ถ้าเก่าแล้วเนี่ย ไม่ต้องสนใจเลยครับว่าเป็นหลวงวิจารณ์สร้างหรือจะเป็นใครสร้าง เอาคืนนั่นน่ะแขวนได้หมด สบายใจไหมครับ เพราะผมคิดของผมแบบเนี้ย ผมก็เลยมีความสุขกับการซื้อพระเล่นพระ นะฮะ เราทำไมต้องให้ความสำคัญกับ กับสิ่งที่เราพิสูจน์ไม่ได้อะ แต่สิ่งที่เราพิสูจน์ได้ง่ายๆก็คือว่าจะมีช่างมียี่สิบคนสิบคนห้าคนก็คือต้องเก่า